Hey, nah, nah, I'm not gonna be the one to get hurt. Hey, nah, nah, I'm not gonna be the one to get hurt.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction นะคะของช่องเรากันเช่นเคยเนาะก็ในคลิปนี้นะคะถือว่าเป็นคลิปเฉพาะกิจเลยก็ว่าได้ทุกคนนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ใน plan นะคะที่เราจะมาทำ react นะก็อยู่ดีๆนะคะ ADOR เขาก็ได้ปล่อยเนาะ special คลิปวิดีโอนะคะเพลง Hurt นะที่เป็นเวอร์ชั่น สองห้าศูนย์ Remix นะคะออกมานะคะเมื่อคืนเลยนะคะเราก็แบบเออแบบเอ้ยงงอ่ะเพราะเขาอยู่ดีเขาก็ปล่อยออกมานะคะแต่จริงๆแล้วมันมีอยู่ใน plan ตารางงานของน้องๆอยู่แล้วเนาะเราก็จะมา react นะคะ เอ็ม วี Hurt นะในเวอร์ชั่น สองห้าศูนย์ Remix กันนะคะเรียกได้ว่าเห็นแบบผ่านไทม์ไลน์แล้วนะแต่ก็ยังแบบว่ายังไม่ได้กดเข้าไปดูแบบเต็มๆนะคะในวันนี้เราก็จะมา react เนาะแบบเต็มๆกันนะในคลิปนี้นะคะโอเคเราไปเริ่ม react กันเลยดีกว่านะโอเคเราไปเริ่ม react กันเลย เริ่ม <laughs> มาได้จะ say it back I'll say it it out <laughs> อุ้ยดนตรีน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยชอบแบบ โอ้ โอ้
보고 싶 은 생각 에 들어간 우리 창에
น้องแฮริน น้องเหมียว HANNI เป็นไรอ่ะ
말을 거 는 데
<laughs> เต้นอยู่คนเดียว
보내지는 않을래. 느린 한마디 보 다
อุ้ยเอมมี่น่ารักมาก
조용함이 더 좋아. 기 다 리고 있지만
อุ้ยชอบการถ่ายแบบเนี้ย ที่แบบ
매일 이런 건 아 냐.
ถ่ายไปแบบว่าเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
난 재미없어. 게임 같은 건 다 필요 없어. 아 무 리 좋 아도 널
อุ้ย feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ใช่ญี่ปุ่นไหม
말로만은 지겨운 걸. 먼저 와서 보여줘. 먼저 와서 보여줘. Cause I'm not gonna be the one to get hurt.
โอ้ damage
Nah, nah, I'm not gonna be the one to get hurt.
damage น้องแมว โอ้พี่ MINJI พี่ MINJI
Nah, nah, I'm not gonna be the one to get hurt. Hey, I'm not gonna be the one to get hurt.
<laughs> น้อ ง DANIELLE น่ารักอ่ะ
I'm not gonna be the one to get hurt.
โอ้ลูกเราลูกเรา สาวญี่ปุ่นปะน้อง
I'm not
HANNI อ่ะ น่าจะใช่ location ที่ญี่ปุ่นนะ
내 잠 들 기 전 에
โหพี่มินจีแบบ feel นางเอกเกาหลีอะ
그 리고 또 아침에 쥐고 있는 내 손엔 너 없는 화면인데 느린 한마디보다 조용함이 더 좋아. 기 다 리 고 있 지만
เขาแบบรีมิกดนตรีมาได้แบบว่าดีมากเลยอะ
매일 이런 건 아냐.
난 재미없어 게임 같 은 건
โอ้
다 필요 없어. 아무리 좋 아도 널 no
หัวโทนภาพดีมากโทนสีอะไรเงี้ย
팔로우는 지겨 운 걸 넌 좋 아서 보여줘.
mood ภาพเอ่อไว้อะไรเงี้ยดูดีมากเลย
넌 좋아 서
<laughs> ลูกฉันก็คือเต้นทุกที่อ่ะจริงๆ
Cause I'm not gonna be the one to get hurt.
โอ้ ภาพปกภาพปก
Hurt. No, no, I'm not gonna be the one to get hurt. Hurt. No, no,
โอ้
gonna be the one to get hurt.
พี่ MINJI damage แรงมากช็อตเมื่อกี้
Hurt.
โอ้
여기까지야.
ภาพแบบบางช็อตมันก็จะมีความฟุ้งๆอะเนาะ
네 가 와 있 는 곳은 너무 멀어서 I'm not gonna be the one to get hurt. 여기 까 지 야.
<laughs> น่ารักอะ
네 가 와 있는 곳은 너무 멀어서 I'm not gonna be the one to get hurt.
พวกเต้าอะ อุ๊ย เล่นวิ่งไล่จับกันอะเอาจริงเวอร์ชั่นแบบดนตรีเวอร์ชันเนี้ยที่เป็นรีมิกอะมันดูแบบว่าดูเข้ากับน้องๆอะทุกคนเอ้ยแบบ เอ็ม วี ดูมีความเป็นแบบว่า feel แบบธรรมชาติแบบอะไรเงี้ยเลยอะ Hurt นะคะ สวยมาก โอเคค่ะ เราก็ได้ React กันไปเรียบร้อยนะคะ กับ Special Video นะคะ เพลง Hurt เนาะเวอร์ชันสองห้าศูนย์ Remix นะคะ คือจะบอกว่าค่าย ADOR เขาแบบว่ามีคอนเทนต์อะไรแบบใหม่ๆ มาให้แฟนคลับได้ดูตลอดเลยนะ ไม่แบบไม่ให้แบบว่าแฟนคลับแบบว่า <laughs> คิดถึงน้องๆ NewJeans เลยนะคะ <laughs> คือแบบว่ามีมาให้แบบเยอะมากจริงๆ ทั้งแบบคอนเทนต์วาไรตี้เองนะคะ แล้วก็คอนเทนต์วงอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ยังมี special คลิปวิดีโอนะคะ มาให้ดูบ่อยๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ กับตัวแบบว่าเออ special คลิปอะไรเงี้ยเนาะแต่แบบพอได้มาดูอ่ะเขาแบบรีมิกดนตรีมาด้วยนะทุกคนไม่ได้แบบว่าเอาเพลง Hurt มาเป็นเวอร์ชั่นแบบว่าต้นฉบับอะไรเงี้ยเนาะคือมีการรีมิกนะคะดนตรีใหม่เนาะแล้วก็ทำให้แบบเข้ากับน้องๆมากขึ้นนะแล้วก็ตัวแบบว่าวิดีโอเองก็แบบว่าเป็นการถ่ายนะคะ น้องๆแบบ feel แบบเออ feel แบบว่าเออทั่วไปอะไรเงี้ย feel แบบเล่นๆอะไรเงี้ยนะถ่ายแบบว่า joy ๆอะไรแบบเนี้ยเนาะน้องๆก็แบบว่า feel นางเอก เอ็ม วี นะคะ <laughs> feel แบบว่านางเอกซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างงี้นะ คือมันเป็น feel ธรรมชาติที่ทำให้เรารู้สึกดู เอ็ม วี แล้วแบบ คือแบบเออมันมันแบบได้แค่นี้ก็พออ่ะจริงๆ ไม่ต้องถ่ายอะไรมากมายนะ ถ่ายน้องๆ close up น้องๆ แล้วก็ถ่ายน้องๆแบบทุกกิริยาบถอะไรประมาณนี้เนาะ เออคือแบบว่าค่ายเขาก็ทำมาแบบว่าได้ดีมากๆจริงนะยังไงนะคะก็ขอฝากทุกคนนะคะไปติดตามผลงานของน้องๆ NewJeans กันด้วยนะคะน้องๆก็จะ comeback นะคะในเพลง title ที่มีชื่อว่า OMG นะคะในวันที่สองมกรานะปีหน้านะคะก็อีกไม่กี่วันแล้วน้องก็จะปีใหม่แล้วนะคะทุกคนนะก็ฝากติดตามนะคะเพลงใหม่ของน้องๆกันด้วยนะคะเป็นเพลง title นะก็ไปติดตามเพลง Ditto กันด้วยนะทุกคนเพลง B-Side นะคะในอัลบั้มเนาะแล้วก็ไปดู special clip นะคะเพลง Hurt นะคะที่ได้ปล่อยออกมาได้นะแล้วก็เหมือนว่าอีกไม่นานนี้เขาจะมี special clip นะคะเป็น performance เนาะในเพลง Ditto นะคะได้ปล่อยออกมานะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะโอเคยังไงก็ในวันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนเนาะในครั้งหน้านะคะเราจะกลับมากับการทำ reaction นะคะเพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะในครั้งนี้นะก็ขอลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย